สงสัยคนไทยกำเนิดมาก็มียีนแต่งตัวชุดนักเรียนสวยเลย 30 นาที 500 หยวนก็ทั้งหมดวันนี้ที่เสียไปก็เสียไปประมาณ 20,000 ก็คือ 4,000 กว่าหยวน เมื่อกี้เขาเอาอะไรมาติดหูให้ครีมไม่รู้แล้วพอนี้หูมันก็กางออกมา สวยมาก ลุคนี้คือดูผ่องมาก สวยมาก แล้วมันน่ารักมาก วันนี้คือวันที่รอคอย วันนี้เราจะมีไปถ่ายแบบของที่จีนกัน ก็มาดูกันว่าจะถ่ายแบบออกมาสวยตามในรูปไหมเพิ่งเอาความจริงว่าคาดหวังไว้สูงมาก คือไม่ได้คาดหวังเรื่องการถ่ายรูป คาดหวังเรื่องการแต่ง เพราะว่าช่างภาพที่นี่เขาแต่งแบบแต่งรูปแบบแหลกมาก แหลกกว่าแบบพส.จีน เพราะฉะนั้นก็คาดหวังเรื่องการแต่งรูปมากๆ วันนี้ก็คือว่าจะต้องหน้าสดไปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปแต่งหน้าที่นู่น แล้วก็ไปทำผมที่นู่น แล้วก็ไปแต่งตัวที่นู่น ชุดทุกอย่างจะไม่มีของเราเลย ทุกอย่างจะเป็นของเขาหมด ก็เดี๋ยวระหว่างที่ถ่ายรูปก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยว่าถ่ายเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันว่าโอเคไหมควรมาไหม ถ้าเกิดว่าดีเดี๋ยวจะบอกพิกัดร้าน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีก็จะไม่บอกพิกัดร้าน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งรถแท็กซี่ไปที่ร้านนะคะ คือนัดไว้บ่าย 2ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆเขาบอกว่าห้ามสายเพราะว่าถ้าเกิดว่าสายจะปรับ 30 นาที 500หยวน2,500แพงมาก อันนี้ถึงแล้วนะคะ แกมีคนถ่ายอยู่เขาสวยมากเฮ้ยคนนั้นสวยมาก อันนี้คือกำลังเริ่มแล้วนะคะ เครื่องสำอางที่เขาใช้คือเครื่องสำอางดีมาก คือแต่ละอันเป็นแบบของแบบมีแบรนด์ของมียี่ห้อหมดเลย เพราะว่าปกติว่าที่เคยไปแต่งที่อื่นอะมันจะเป็นแบบพวกเครื่องสำอาง no name ซึ่งอันเนี้ยคือแบบเป็นของที่แบบมียี่ห้อหมดเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมแพง เพราะว่าราคาที่เนี่ยมันอยู่ที่这个多少钱呢？
三套是人民币3180。
มันเกือบประมาณ 15,000ถูกปะซึ่งมันถือว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วสำหรับที่จีน เพราะว่าปกติแล้วเวลาถ่ายอะไรพวกเนี้ยของที่จีนมันจะราคาค่อนข้างถูกมาก แต่วันนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูง ซึ่งพอเห็นของที่เขาใช้แล้วก็รู้แล้วว่าทำไมราคาค่อนข้างสูง
的网盘。
哦不，前的，然后后面修好了会陆续发网盘。
因为今天กระแสที่เขาบอกว่าสาวจีนจะหูกางกัน อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้เขาเอาอะไรมาติดหูให้ครีมไม่รู้แล้วพอนี้หูมันก็กางออกมา เจ๋งมาก
你怎么没在那底下那支架呢？
好นะ你中文讲得好好呀。
他以前就在这上学的。
อยากให้ดูสภาพ dolly eye คือมันเนียนมากๆ ถ้าเกิดว่าติดขนตาไปนี่คือจึ้งแบบไม่รู้เลยว่าคือสร้าง dolly eye มา เหมือนเป็นคนตาปูดมาตั้งแต่เกิด กว่าไปแล้วล่ะ
แฟนใครทำไมหล่อจัง
有没？
เขาแต่งตาสวยมากอะดูดิ นี่ภูมิใจในขนตามาก อันนี้คือไม่ได้ติดขนตาล่างนะ แต่ว่าอันนี้เป็นขนตาจริงที่เขาแค่ว่าปัดให้มันเป็นทรงเฉยๆ สวยมาก คือที่นี่เขาแต่งตาแบบตาตกนะ ความจริงแล้วที่เป็นคนตาตกอยู่แล้วเขาแต่งให้มันตกกว่าเดิมอีก นี่คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ สวยมาก ชอบมากเลยอะโคตรน่ารักอะไม่ได้ชมตัวเองนะ หมายถึงว่าชมการแต่งหน้าของเขาคือน่ารักมาก อย่างชมพูเลยถึงขั้นตอนการทำผมแล้ว ฉันภูมิใจในผมตัวเองมาก คือผมมันหนามากๆ แล้วช่างเขาก็ทำง่ายไง เพราะว่าผมหนามาทำทรงอะไรก็สวย ไม่ได้อวยตัวเองนะ อวยผม เดี๋ยวรอให้ดูตอนทำเสร็จว่าจะตรงตามเล็บไหม เสร็จแล้วก็จะมีการเป็นฉีดสเปรย์ด้วยนะคะ
모든 것이 다 거짓말이라고 해줘. 내게 말해줘 말해줘 나 살 수 있게.
I found a way to let you in. I never really had it coming. I can't believe the sight of you. I want you to Stay away from my heart.
两边脸我都会拍哈，到时候你自己选就好了。
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ให้ดูรูปก่อนว่าหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไง ถ่ายคือไม่ได้ง่ายนะ แต่ว่าคือดีตรงที่ว่าคือเขาทำท่าทางแทนให้ ซึ่งดีมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องคิดท่าเอง เพราะว่าคนที่มองกล้องมองฟิล์มเขาจะรู้ใช่ปะว่าต้องทำท่ายังไง คือเราไม่ต้องคิดเอง คือเขาจัดท่าให้ทุกอย่างหมดเลย แล้วมันน่ารักมาก นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนี้ขอเลือกรูปก่อนนะคะ ตอนนี้คือถ่ายชุดแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดที่ 2 เป็นอีกชุดไข่มุก อันนี้คือจะเป็นชุดที่แบบออกผิวๆนิดนึง เพราะว่าอันนี้จะเอาไปใช้ในโปรโมทวัตโคมด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน อันนี้คือเปลี่ยนเป็นชุดที่ 2 แล้วนะคะ เป็นชุดไข่มุก จะเป็นอารมณ์แบบชุดราตรีนิดนึง เมื่อกี้จะเป็นอารมณ์แบบน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะออกโตขึ้นหน่อย วันนี้เราถ่ายทั้งหมด 3 ชุดนะคะ แต่ที่อยากถ่ายที่สุดคือชุดสุดท้าย เพราะชุดสุดท้ายน่ารักที่สุด เดี๋ยว recap อันเมื่อกี้ก่อน คืออันเมื่อกี้ที่ถ่ายในเซตที่เป็นมัด bun อะคือทีมงานดีมาก คือเขาแบบดูแลเราดีสุดๆอะเพราะว่ามันมีหลายคนที่อยู่ในนั้นถูกปะแล้วคือมันไม่ได้แค่แบบว่า เอ้ยแค่ตากล้องกับเราแล้วก็ถ่ายแล้วก็ตากล้องช่วยทุกอย่าง ไม่จ้ะ คือใครทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน หน้าที่ช่างผมหน้าที่ช่างผมหน้าที่เติมหน้าหน้าที่เติมหน้า แล้วก็คนช่วยจัดไฟอะไรเงี้ย ก็อีกคนละหน้าที่ ถ่ายคนเดียวคือแบบว่า staff เยอะมาก ซึ่งดีนะ มันรู้สึกว่าเออให้ความใส่ใจกับลูกค้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้คือเราแค่จะเปลี่ยนสีหน้านิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง เริ่มแล้ว อันนี้ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดในเล็บนะ มันจะเป็นอารมณ์แบบผมเปียกๆอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงเมื่อกี้เขากำลังจะติด hairpiece ให้ แต่พอทีนี้ช่างทำผมบอกว่าไม่ต้องติดแล้วมันหนาขนาดนี้แล้ว ตอนแรกเขาจะติดแบบอันใหญ่ให้แบบเวอร์ๆให้ เขาบอกว่าถ้าหนากว่านี้ก็สิงโตแล้วก็เลยว่าไม่ติด คือชอบหน้าหลังจากที่เขาแต่งหน้าเสร็จมาก เอาจริงปะวันนี้กลับบ้านไม่อยากลบหน้าแน่ๆ ขอนอนหน้านี้เลยได้ไหม คือพรุ่งนี้ตื่นมาก็เป็นหน้านี้เลย ต่อไปนี้ก็คือไม่ลบหน้าแล้ว เหมือนสัก 3D
Excuse me, brother, make my love or a mojito. I like the way the fragrance brings out her perfume. As for my coffee.
要不要点一颗痣？你平时有这个习惯吗？
都可以，看着安排。
我们点一颗，如果你后面看着不习惯的话，可以让修图师帮你 P 掉的。这个位置。
อันนี้คือเติมหน้านิดนึงนะคะ ก็คือเพิ่มไฟตรงนี้มา ให้หน้ามันดูมีเสน่ห์มากขึ้น อันนี้คือเขาทำผม คือเขาจะทำเป็นลอนก่อนแล้วพอทีนี้เหมือนน่าจะฉีดสเปรย์ให้มันดูแบบเป็นเปียกๆ แล้วมันก็จะดูเป็นลอนแบบคล้ายๆเปียกๆเอง ดูเซ็กซี่มาก เอางี้นะ สเปรย์เข้าคอ จะกินสเปรย์หอมมาก จะเป็นแบบอารมณ์แบบโทฟ้า wet look นิดนึง wet look แปลว่าเซ็กซี่นะคะ wet look เท่ากับเซ็กซี่ แต่ถ้าเกิดแต่ง wet look ออกมาไม่ดีก็อาจจะกลายเป็นผีพายได้ ฉันชอบมาก ลุคนี้คือดูผ่องมาก ดูแบบโตเลยอะอันเมื่อกี้ก็คือแบบดูแบบเด็กอายุ18 อันนี้คือแบบโตเลยอะ
我就佩服你们女生，为了拍照拍好几个小时。
这个要摘吗？
摘不了，<laughs> 现在
哦，那就没事。
新娘妆吗？
啊，我感觉这个不太
哦，
新娘新娘。
适合。你来这个玉怎么摘啊？
没事，不方便就不摘。
没事没事，不摘没事的。
以后你再胖点就摘不下来了。
鼻子上这一根还要稍微剪一下下啊。
มองตั้งนานรู้แล้วว่าตัวเองเหมือนอะไร แกมันสภาพเหมือนแบบเวลาที่คนเขาทำคอนเทนต์แบบแต่งหน้าเป็นนางเงือกกันอะเอออันนี้เหมือนมาก อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย อารมณ์เป็นนางเงือกปะ mermaid มาก เป็นไข่มุกทั้งหมด ตอนนี้คือ mermaid มาก ใครไม่ชมว่า mermaid ไม่รู้เราชมตัวเองก่อนว่าเราคือ mermaid ถึงบางคนจะมองเราเป็นผีพรายก็ตาม เดี๋ยวนี้คือเขากำลังไปจัดหน้าเซตให้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าตอนหน้าเซตเนี่ยเราถ่ายกันยังไง
Excuse me, brother, make my love or a mojito.
I like the way the fragrance brings out her perfume. As for my coffee, no need for sugar. The world is sweet enough when she is in the room. There's no cigar that could be richer than a smile. So please don't waste the time, I don't want one, thank you. Like the graffiti in the old city, with our words.
ถ่ายเซตนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปสุดท้ายกันตัวต่อไป แต่ว่าถามจริงครีมชอบเซตนี้นะ เพราะว่ามันดูโตเป็นผู้ใหญ่อะเพราะว่ายังไม่เคยถ่ายอะไรที่แบบเป็นรูปชุดราตรีอะไรแบบนี้เลย ปกติจะถ่ายแค่แบบอะไรที่แบบมันน่ารักน่ารัก อันนี้มันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูแหวกแนวดี ชอบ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 พนักงานที่นี่คือหล่อมาก คนนี้สวย อันนี้คือเปลี่ยนเป็นลุคที่2แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดนักเรียนเกาหลีอะไรงี้ แบบจะเป็นหิมะตก สวยมาก เอาความจริงปะมาเพราะชุดนี้เลย คือที่เห็นรูปแรกอะคือชุดนี้ แล้วพอทีนี้เห็นว่าเออมันมีโปรโมชั่นพอดีที่แบบว่าถ้าเกิดว่าถ่ายเท่านี้ถ่ายเท่านี้มันจะถูกลงถูกลงถูกลง ก็เลยว่าเลือกแบบเป็น3เซตมา เพราะว่ามาทั้งทีเนาะ ที่คิมบินมาหางโจวก็คือเพื่อมาถ่ายที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ่ายอันเดียวก็รู้สึกว่าเสียดายเวลา ก็เลยว่าเลือกไป3ชุดเลย ซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดโปรด ก็เลยว่าเอาไว้เก็บไว้ชุดสุดท้าย เมื่อกี้เจอสั่งสตาร์บัคมาให้เป็นกาแฟ แต่ว่ากาแฟตอนที่จะแบบ6โมงแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไร กาแฟที่จีนมันไม่ค่อยแรง เวลากินกาแฟที่จีนนะ เอาจริงว่าไม่เคยตื่นเลย กินกาแฟที่จีนนะยิ่งกินยิ่งง่วง มันจะดูเป็นลุคที่เข้ากับเราที่สุด เพราะว่าเราก็ยังถือว่าอยู่ในยุคของวัยนักเรียนอยู่
哦，那就是要不然明天去啊？
那街拍的好看哦。
不知道，我就是刷视频看见的。
等一会儿我帮你搜。
你可以让他看看小红书上，可能是营销账号。
中国人是不是现在玩抖音比小红书少多了？
都蛮多的，但是呢，小红书上推荐的会更真实一点，我觉得就是
小红书就相当于泰国那 IG，
那年轻人就更爱玩小红书呗。
抖音就跟TikTok 一样，它不一样。
抖音的话，很容易是广告视频、营销视频，
啊，就是过链接那种就。
就是可能，对对对，然后小红书上就是体验感会更真实一点。那你会讲泰国话吗？
会讲一点，能听懂。
他会骂人话，其他就不会了。在泰国会吃亏了。
但是还好，反正你们两个在一起，他能听懂就可以了，
听懂简单，没学。
已经很厉害。泰国人基因里就带了穿校服的基因。我刚才说呢，我觉得泰国校服好好看，泰国的女生都很适合穿这种学院风的东西，不知道为什么。
中国女孩过去就穿校服拍照。
对，泰国校服好好看。
ช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าครีมใส่ชุดเป็นชุดนักเรียนเงี้ยแล้วสวยมาก เป็นคนไทยเหมือนว่ามียีนที่กำเนิดมาก็ใส่ชุดนักเรียนก็สวยเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าคนจีนอะเขาจะชอบชุดนักเรียนของไทยมาก ถ้าเกิดว่าใครสังเกตเห็นว่าคนจีนเวลาแบบไปไทยอะจะใส่เสื้อนักเรียนกันเยอะถูกปะเขาบอกว่าเสื้อนักเรียนไทยอะสวยแต่ว่าเสื้อนักเรียนจีนอะมันไม่ค่อยสวย พอครีมใส่นี่เขาบอกว่ามันเข้ามาก รู้สึกภูมิใจในชุดนักเรียนไทยแล้ว แต่ก่อนไม่ชอบใส่นะ เดี๋ยวเป็นชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเติมแต่งนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวดู complete look กัน นี่คือเสร็จแล้ว ของจริงคือสวยมาก ดูเป็นแบบนักเรียนแบบเรียบร้อย ย้อนกลับไปได้ฉันจะแต่งอย่างนี้ไปโรงเรียนทุกวัน ตื่นตี 3ก็ยอม แต่แต่งได้แบบเขาไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง คือสวยมากจริงๆ อันนี้คือชอบมาก ดูเป็นนักเรียนที่สอบได้เกรด4ทุกวิชา ตอนนี้ฉากข้างในพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายฉากข้างในกันก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเหมือนเดิม ภาพในผมคือหนามาก
来喽。
นี้เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ
Santa doesn't know you like I do.
I've been down to the good and bad. Know how to make you laugh, kiss all your tears away, babe. Oh, only I can do that. Santa doesn't know you like I do. I know all of your favorite songs. Pick up each time you call, so I cannot be the one.
เสร็จแล้วการถ่ายรูปวันนี้คือในที่สุดก็เสร็จสักทีเพราะว่าเกินรอนานมากถ่ายไปประมาณ 6-8 ชั่วโมงนานมากก็เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันเพราะว่าตอนนี้คือเกอหิวมากแล้วชอบชุดนี้ที่สุดเลยอะทุกคนถ้าเกิดว่าได้รูปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงในคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือถ่ายเสร็จแล้ว อันนี้คือเปลี่ยนเป็นชุดตัวเองแล้ว ตอนแรกนึกว่าเขาจะส่งไปให้ทางเมลแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้คือเราเขาแต่งรูปเสร็จแล้วก็ส่งให้ได้เลย ในเฟซมันจะมีแต่งรูปให้ฟรี 12 ภาพ ก็ให้เราเลือกไป อันนี้คือที่เขาแต่งรูปให้คือสวยมาก可以的特别可以特别漂亮
是吧？你是泰国这边过来的是？
สวยมาก 对，我特意从泰国过来的ให้เลือกรูปนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 12 รูป เขาก็จะให้เลือกรูปแล้วก็เอาไปตัดต่อให้ ซึ่งอันนี้ก็เลือกทั้งหมดแล้วไปในนี้ คือเขาตัดต่อสวยมาก ตอนนี้คือเรากลับมาอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ ว่าจะนอนแล้วแหละ คือความจริงว่าจะหาอะไรกินก่อน แต่คือตอนนี้เหนื่อยมาก ก็คือกินอะไรไม่ไหว เดี๋ยวเราไว้เจอกัน day 3 เลย วันนี้ก็เป็นวันที่ถ่ายรูปแบบทั้งวัน เพราะว่านานมากจริงๆ เขาให้เลือกรูปทั้งหมดอะคือสวยหมดเลย ไม่อยากเลือกเลยเพราะว่าชอบทั้งหมด แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเขาก็ส่งภาพให้เราทั้งหมดอยู่ดี แค่ว่าที่เขาจะแต่งรูปให้เราอะจะมีแค่12ภาพ แต่ว่าอันนี้คือครีมซื้อเพิ่มไปเพิ่มอีก 6 ภาพ ก็ทั้งหมดวันนี้ที่เสียไปก็เสียไปประมาณ 20,000 ก็คือ 4,000 กว่าหยวน ก็ถือว่าโอเค เพราะว่ารูปสวยมากแล้วมันใช้ได้จริงด้วยครีมต้องใช้รูปในการแบบเอาไว้ปักตะกร้าหน้าสินค้าอะไรอย่างนี้ด้วย เอาไว้เป็นรูปโปรไฟล์ด้วยก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู 杭州ตอนเช้าพรุ่งนี้ 杭州ตอนเช้าสวยที่สุดละ ไว้เจอกันพรุ่งนี้